สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan บ้านสวนคือเก่าค่ะ อากาศดีสดชื่น แดดก็ฮ้อนแล้วนะคะ เป็นอากาศอบเอาล่ะ เริ่มล่ะ มา นั่งจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เอ็ด แต่ก็เอ็ดอันข้าวเที่ยงให้แฟนกิน ผัดข้าว ผัดข้าวเนาะค่ะเนาะ อาหารกินง่าย ตำส้มตำค่ะ ส้มตำนี่ตำกินเอง ปลาแห้งปิ้ง แซ่บๆ ปลาแห้งก็ยังเหลืออยู่นะคะ กินบ่หมด <laughs> ส้มตำอัน ตำแบบสไตล์เอื้อยนะคะ แซ่บ ใส่มะกอก ใส่มะกอกนำเนาะค่ะเนาะ มะกอก มะนาว มะเขือเทศ แซ่บ แฟนเอื้อยหั้นกินแต่ข้าวผัด เบิ่งฟังเสียงไก่เขี่ยอันเบอไม้หาอันอาหารกิน ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบ้านสวน ลมพัดเย็นๆ กับแดดอุ่นๆ มันสดชื่นไปอีกแบบเลยค่ะ มื้อเช้านี้เพิ่นอัน หน้าบ้านเอื้อยนี่เพิ่นแก่ดินเนาะค่ะเนาะ ขนดิน เพิ่นขายดิน รถก็เที่ยวอยู่หมดมื้อแล้วค่ะ วันนี้มันมีฝุ่นหลายค่ะ เพิ่นก็เอาน้ำมาหดเถอะนะคะ หลายมื้อแล้วเพิ่นเอาน้ำมาหด ฝุ่นมันกระจายเนาะค่ะเนาะ ฝุ่นนั้น ฝุ่นก็ที่ถนนดินแดงอะค่ะ เพิ่นเลยก็มาหด มื้อเช้านี้ก็มาอีกสามรอบ หดปั๊บก็เป็นตมเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นดินละเอียด ก็เป็นหลุมอะนะคะ เพราะว่ารถเที่ยวก็เป็นหลุม ก็มีน้ำมันก็ชื้นแฉะเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดีเพิ่นก็มาหด แต่ว่ามันก็บ่เหิงเนาะค่ะ แป๊บเดียวก็อากาศมันแห้งก็เป็นฝุ่น แต่ว่าก็น้อยลง น้อยลงกว่าบ่หดว่างั้นเถอะค่ะ ถ้าบ่หดเลยนี่ โอ้ย ใจละวายเลยค่ะ อันรถเพิ่นแล่นหมดมื้อเนาะค่ะ ตั้งแต่อัน ถ้าว่าเฉพาะรถขนดินนี่ก็ตั้งแต่อัน 7 โมงครึ่งฮอด 5 โมงแลง แล้วก็รถขานอกอีกแม่นบ่คะ ขานอกที่ว่ารถเที่ยวทาง สงสัยคนไปร้องเรียนว่า หรือว่าสิเพิ่นมาหดได้ 3-4 มื้อละ ก็ดีคือกันค่ะ นั่งอยู่บัดนี้ก็เพลินดีนะคะ เบิ่งอันทางหน้าเฮือนเนาะค่ะเนาะ คนไปไฮ่ไปนาไปสวน มีหมดอะค่ะ รถแทรกเตอร์ รถอีแต๋น รถอีแต๊กเนาะค่ะเนาะ มีหมด จักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง <laughs> ขนดินค่ะ มีหมดทุกอย่าง กาแฟอ้อยก็หมดแล้วเด้อค่ะเนี่ย ขนดินก็ บางเทื่อก็ติดๆ กันมาสามรถสี่รถค่ะ ก็บ่ติเขาทำงาน ทำงานหาเงิน สวนยางเอ้ยก็จากเบอร์ไม้ อันเบอร์ยางหล่นก็ออกเบอร์ใหม่ก็แป๊บเดียวนึงก็เขียว บางต้นก็เต็มต้นเขียว เริ่มแป๊บเดียว วันเวลาเร็วขนาดเนาะค่ะเนาะ ไวไว แป๊บๆ เดียวมันเป็นตมกอไม้ใหม่แล้ว เอ้า ติดๆ กันเลยค่ะ ม่วนค่ะ เบิ่งแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ตามภาษาอันบ้านนาบ้านนอกเฮาว่างั้นเถอะค่ะ <laughs> เอื้อยก็ใส่ให้ฟังเท่าที่เอื้อยเห็นนะจ้ะเด้อ ธรรมชาติบ้านสวน เพลินดีเด้อค่ะ อ่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ แฮ่งอันอยากคุยก็เลยอัน พอดีกาแฟมันเหลือก็เลยมานั่งแฮ่งคุยกับเพื่อนๆ จักหน่อยค่ะ เฮ้อทุกบ้านมีแต่ความสุขสดชื่นเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ